ต่อมานะครับในเรื่องของฟังก์ชันพื้นฐานต่างๆของตัวเครื่องนะครับก็มีมาให้ครบนะครับรวมถึงการใช้งานเนี่ยทำได้ค่อนข้างลื่นไหลดีมากๆนะครับเนี่ยการใช้งานไม่กระตุกเลยนะฮะลื่นไหลสบายๆเนี่ยเป็นเมนูไทยพิมพ์ไทยอ่านไทยได้ครบหมดนะครับ พิมพ์ไทยอ่านไทยได้ครบหมดเลย ปุ่มเมนูต่างๆด้านล่างนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับอันนี้เป็นปุ่มโฮมนะครับหรือว่าใช้การสัมผัสหน้าจอแบบ เนี่ยเวลาเราปลดล็อกหน้าจอ แบบนี้ได้เลยนะครับค่อนข้างไวมากๆนะครับไม่ต้องมานั่งกดเปิดจอให้ติดนะฮะเราแค่กดตึ้งวางติดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัว นี่ครับปุ่ม2ปุ่มอันนี้จะเป็นปุ่มย้อนกลับนะครับอันนี้ก็เป็นปุ่มเมนูนะฮะเวลาเราเคลียร์แอปหรือว่าล้างแอปต่างๆนะครับแบบนี้ได้เลย นี่ฮะก็สามารถเลื่อนทีละอันนะหรือจะกดทั้งหมด แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ฮะมันก็จะไม่มีแอปที่เราเปิดค้างเอาไว้แล้วนะครับ ก็ถือได้ว่าใช้งานได้ค่อนข้างพื้นฐานนะครับก็สามารถใช้งานได้อย่างดีนะครับเมนูการโทรเข้าโทรออกนะครับก็นี่ฮะเป็นปุ่มกดเลข1เลข2เลือกได้เลยนะครับ
การใช้งานพื้นฐาน
การพิมพ์นะครับภาษาไทยภาษาอังกฤษสามารถใช้งานได้เลยนะฮะแบบนี้ ใช้งานได้สะดวกดีนะฮะ แผนที่ใช้งานได้นะครับการซิงค์ Google ไม่มีปัญหานะครับตัวนี้ใช้งานได้เป็นปกติดีเลยรวมถึงนะครับนะฮะ เมนูการใช้งานอย่างที่เราแจ้งนะครับเป็นภาษาไทยนะฮะสามารถเลือกนะครับได้เลยว่าต้องการใช้งานภาษาไทยภาษาอังกฤษนะฮะเนี่ยฮะเลือกจากตรงนี้ มีภาษาให้เราเลือกเยอะเลยนะครับนะฮะ สำหรับตัวเครื่อง OnePlus 3 ตัวนี้นะครับก็สามารถใช้งานนะครับฟังก์ชัน Full Netcom 3.0 ได้นะครับก็คือสามารถรองรับนะครับการใช้งาน 3G 4G นะครับ Standby พร้อมกันทั้งคู่ได้เลยนะครับอันนี้เราสังเกตนะครับเราจะใส่ซิม 2 นะครับเป็นซิม1นะฮะแล้วก็ซิม My เนี่ยเป็นซิม2ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเปิดเนี่ยฮะใช้ข้อมูลมือถือโดยใช้ซิม2นะฮะซิม My เนี่ยก็จะไม่มีสัญญาณและแต่ถ้าเกิดเป็นมือถือรุ่นไหนนะครับที่มีฟังก์ชัน Full Netcom 3.0 นะครับสังเกตได้ว่าซิม My ก็ยังมีสัญญาณนะครับสามารถ Standby นะครับ 3G นะฮะเพื่อรับสายได้นะครับแล้วก็ซิม True นะฮะเป็นข้อมูลมือถือก็สามารถเชื่อมต่อได้แล้วก็พวกถ้าเราใช้ซิม My 2ซิมหรือว่าซิมเพนกวินกับซิม My นะฮะก็สามารถใส่แล้วก็ใช้งานพร้อมกันได้เลยนะครับบนเครื่องวันมานะครับเรามาพูดในส่วนของฟังก์ชันกล้องถ่ายรูปกันนะครับสำหรับตัวกล้องถ่ายรูปนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยตัวนี้ก็จัดมาค่อนข้างเต็มมากนะครับเพราะว่าใช้เลนส์ของ
ต่อมา 3ตัวนี้
Sony นะครับ ตัวด้านหลังเนี่ยใช้ IMX 298 นะครับความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลแล้วก็มีค่ารูรับแสงนะครับอยู่ที่ f 2.0 รวมถึงมาพร้อมกับระบบกันสั่นด้วยนะครับผม ก็อันนี้เป็นหน้าจอนะครับเวลาเราใช้งานก็กดถ่ายธรรมดาได้เลยแบบนี้นะฮะ ใช้งานง่ายนะครับ ตัวปุ่มไล่เลยนะครับเมนูด้านซ้ายบนนะฮะก็จะมีเมนูให้เราเลือกนะฮะเป็นการหน่วงเวลาเคลื่อนไหวช้าภาพถ่ายภาพวิดีโอนะครับการถ่ายแบบแมนนวลพาโนรามานะฮะมีหมดเลย นะจริงๆเราสามารถ เลื่อนแบบนี้ได้นะฮะขึ้นลงได้เลย นี่ฮะมันก็จะสลับไปเรื่อยๆนะฮะ แบบนี้หรือว่าเราจะเลื่อนจากอย่างนี้ นะฮะแล้วก็ค่อยเลื่อนก็ได้นะครับ นี่ฮะ โอเคก็ไม่ต้องไปนั่งกดข้างบนเห็นไหมฮะเราแค่เลื่อนมาอย่างนี้ก่อนนะฮะแล้วค่อยเลื่อนประมาณนี้นะฮะ ต่อมานะครับเรามาไล่ดูเมนูนะครับของตัวเครื่องกันเลยนะครับผมตัวเมนูด้านซ้ายบนนี้นะครับก็จะเป็นการเลือกโหมดต่างๆนะครับมีหน่วงเวลาเคลื่อนไหวช้าภาพถ่ายวิดีโอนะครับการถ่ายแบบแมนนวลพาโนรามานะครับมีหมด ซึ่ง ถ้าเราไปกดข้างบนเนี่ยเราสามารถเลื่อนอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยเลื่อนขึ้นลงแบบนี้ได้เลย เนี่ยสะดวกดีนะครับเอาไหนก็เลื่อนกลับไป หรือเราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนี้เพื่อสลับโหมดนะฮะ ระหว่างตัวกล้องถ่ายวิดีโอกับตัว กล้องถ่ายรูปได้เลย อันนี้ก็เปิดปิดแฟลช นะมีให้เลือก3แบบออโต้เปิดปิด อันนี้ก็เป็นถ่ายแบบ HD หรือเปล่านะฮะ มีให้เลือก HDR on off อยู่ด้านขวาแบบนี้นะครับส่วนด้านล่างนะครับก็ซ้ายสุดก็จะเป็นเมนูนะครับในการปรับโหมด 4:3 16:9 หรือว่า 1:1 นี่ฮะก็มีมาให้เราเลือกใช้นะครับ รวมถึง นี่ตั้งเวลาถ่ายรูปได้นะครับ ตรงกลางหน้าจอนี้เลย ก่อนนี้เป็นการเปิดเส้นตารางนะครับ นี่ก็เป็นปุ่มชัตเตอร์ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มสลับนะครับมาเป็นกล้องหน้ากล้องหลังก็กดจากมานะครับสำหรับตัวเมนูกล้องหน้านะครับก็จะมีโหมดให้เราเลือกเหมือนเดิมนะครับก็กดนะฮะก็จะมีให้เราถ่ายโหมดแมนนวลนะครับภาพถ่ายการหน่วงเวลาพวกนี้มีหมดนะครับรวมถึงขวามือเนี่ยก็จะเป็นโหมดเนี่ยหน้าสวยหน้าใสมีมาให้เราเลือกใช้นะครับแบบนี้เลยนะฮะด้านบนขวา
ตรงนี้ได้เลยนะครับ
แล้วก็ด้านล่างก็เหมือนเดิมครับปุ่มชัตเตอร์ตรงกลางนะฮะอันนี้ก็เป็นเมนู ปรับได้นะครับ เนี่ย ความเขาเรียกนะหน้าใสเอาขนาดไหนนะฮะประมาณนี้เอาบวกเยอะบวกน้อยเลือกได้เลยนะฮะ ขนาดภาพก็มีให้เลือกเหมือนกันนะฮะ ตั้งเวลาถ่ายรูปนะฮะ แล้วก็เปิดช่องตาราง นี่ก็เป็นฟังก์ชันนะครับเมนูนะครับสำหรับตัวไฟล์รูปภาพต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะทำการลงเอาไว้ให้นะครับผมนะฮะสังเกตได้ว่าภาพ
ครับของตัว
สวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลงเอาไว้ให้ดูอีกทีนึงนะครับในคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ เนี่ยใครที่เน้นนะครับเรื่องกล้องถ่ายรูปนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับ OnePlus 3นี่นะฮะถือว่าถ่ายออกมาได้โอเคมากๆเลยนะครับ ครับต่อมานะครับเราจะมาลองใช้งานนะครับอินเทอร์เน็ตกันนะครับผมก็เข้าไปเลยนะครับลองพิมพ์ Thai Superphone ซึ่งออกมานะฮะเข้าเว็บ สังเกตเรื่องของเวลามันโหลดนะฮะ การโหลดข้อมูลต่างๆเนี่ยทำได้ค่อนข้างไวมากๆนะฮะ นี่ครับโหลดมาแล้วนะครับเร็วมากซูมเข้าซูมออกดูได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนนะฮะไม่ต้องห่วงเลย นี่นะฮะแบบนี้ก็สามารถนะครับกดเข้าไปนะครับเพื่อดู เนี่ยสังเกตกดปุ๊บมาปั๊บเลยนะฮะข้อมูลต่างๆถือว่ารวดเร็วนะครับผม ซูมเข้าซูมออก ดูวิดีโอจากหน้าเว็บแบบนี้ได้เลยนะฮะ เต็มจอ แบบนี้ฮะ ก็ประมาณนี้นะครับต่อมานะครับเรามาลองเทสนะครับเรื่องของฟังก์ชัน ภาพและเสียงกันนะครับผมอย่างที่เราแจ้งเอาไว้นะครับว่าตัวนี้เนี่ยใช้ตัวขนาดจอเนี่ย 5.5 นิ้วนะครับเป็นจอแบบ Optic AMOLED นะครับ Full HD 1080p นะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการแสดงผลหน้าจอเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยนะครับทำได้ค่อนข้างดีมากๆเลย นะฮะดูภาพ ภาพสวยมากนะครับของจริงนะฮะ ลองเปิดเสียงดังให้นะฮะนิดนึง ตัวลำโพงก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ฟังเสียงค่อนข้างดีมากๆเลยนะฮะ ตัวเครื่องสามารถใช้งานนะครับ Google Play Store ได้เลยนะครับผมต้องการโหลดแอป หรือว่าเกมต่างๆเนี่ยก็สามารถโหลดนะครับจาก Google Play Store ตัวนี้ได้เลย จะพิมพ์นะฮะ แบบนี้นะฮะหรือว่าจะ search ด้วย เกมหมวดหมู่แบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับ เอาเกมไหนหรือแอปไหนก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ